สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเด่นล่างสองตัวนะคะ สูตรนี้เดินที่หลักสิบนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักพัน ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่ง ใช้หลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายนะคะ หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักสิบคูณสองนะคะ ศูนย์นะคะ หลักพัน บวก เก้า บวก สองคูณสองนะคะ ได้สี่ ศูนย์นะคะ บวกเก้า บวกสี่นะคะ ได้สิบสาม เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกนะคะ สาม หนึ่งนะคะ เข้าที่สาม หลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะ หลักพันนะคะ แปด หลักสิบ สองนะคะ บวก สี่คูณสองนะคะ ได้ แปด แปดบวกสองนะคะ แล้วก็บวกแปดนะคะ ได้ แปด แล้วก็ เก้านะคะ เลขที่ออก แปด เก้านะคะ เข้าที่แปด หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ สี่ บวก สามนะคะ บวกเจ็ดคูณสองนะคะ ได้สิบสี่ ใช้สี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ บวกสี่เป็นสิบเอ็ด เลขเด่น ตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง เลขที่ออกนะคะ สองหนึ่ง เข้าที่สองนะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ เจ็ดหลักพันนะคะ บวกสาม หลักสิบ บวกสี่คูณสอง บวกสองคูณสองนะคะ ได้สี่ เจ็ดบวกสามนะคะ เป็นสิบ บวกสี่เป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เลขที่ออกนะคะ สี่ หก เข้าที่ สี่นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ เจ็ด บวกศูนย์นะคะ บวกสองคูณสองได้สี่นะคะ เจ็ดบวกศูนย์บวกสี่เป็นสิบเอ็ด เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งได้ สองนะคะ เลขที่ออก สอง แปดนะคะ เข้าที่ สอง หลักสิบ สูตรนี้นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะ แอดนำไปจับคู่กับ หลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะคะ ไม่เข้าเนาะ หลักหน่วยสูตรนั้นนะคะ ห้านะคะ หลักพัน บวก สามนะคะ หลักสิบ บวก เก้าคูณสองนะคะ ได้ สิบแปดนะคะ ใช้แปด ห้าบวกสามนะคะ เป็นแปด บวกแปดเป็นสิบหกนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ หกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ เพิ่งเดินเพียงห้างวดเนาะ งวดนี้ก็ขอให้เดินต่อนะคะ ก็ลองนำไปจับคู่กับสูตร หลักหน่วยนะคะ ที่แอดลงไว้เมื่อวานนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ หลักสิบล่างสูตรเก่านะคะได้หก แล้วก็เจ็ดนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ